เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม One Piece Bounty Rush ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ครับเราอยู่กันในซีรีส์ของเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะก็เดี๋ยวจะไปเล่นตัวละครที่เลเวลหนึ่งร้อยกัน ซึ่งตัวนั้นก็คือเจ้าโซโลเวอร์ชั่นแรกตัวนี้นะครับนี่ อัปเกรดเต็มแล้วก็จะมี status ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็ใส่เหรียญมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ อ่ะส่วนต่อไปนะครับไปดู skill กันนะครับ skill หนึ่งนะครับเป็น skill โจมตีระยะปานกลางนะสามารถชาร์จได้เนาะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์การ knockback ที่เลเวลห้าด้วยนะครับเมื่อใช้จะไม่ถูก stagger นะ เลเวลสองนะครับโจมตีระยะกลางเหมือนกันแต่ไม่ต้องชาร์จนะเป็น knockback effect เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ stagger ในช่วงเวลาหนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ skill ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมนะครับ ผมเน้นเหรียญไปที่เหรียญ Defense นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น Defender ธาตุสีเขียวเนาะ โอเคไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูกันว่าจะ work ไหมนะ ตัดเข้าสู่เกมนะคุณผู้ชมครับ นี่โอ้โหใครมันจะไปคิดนี่ดาวเต็มนะครับโซโลดาวเต็ม มาเพื่อน เพราะเราเป็น Defender นะครับเราอาจจะไม่ได้ทุลักทุเลมากนะ ใน อี พี ก่อนที่เล่นลูฟี่ไปมันเป็น Attacker เนาะอืมแต่ตัวนี้โซโลเป็น Defender นะครับ เราจะอยู่แค่กับธงนะครับแล้วก็กันตัวอื่นมาดึงธงนั่นเองนะครับตามหลักของ Defender นะ แล้วก็จากธาตุตอนนี้เราจะแพ้โซโลนะครับเพราะว่าเราธาตุสีเขียวมันธาตุสีแดงนะแต่ตัวโซโลของฝั่งมันมันเปลี่ยนธาตุได้นะครับอืมอ่ะขอดึงธงก่อนเป็น Defender ก็ดึงธงได้แต่ช้านิดนึง มาตั้งรับอ้าวหลบได้โรเจอร์ยังไงโอ้โหกูโดนมันมีก๊อกสอง หลบมาก่อนครับ ท่าตีของเราประมาณนี้นะ มาเพื่อน อือหือชาร์จนานเหลือเกินกด skill ไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ออกอืมกดออกก็ไม่โดนโอ้โหมันวิ่งไปนู่นแล้วตุยครับผม อ่ะ เรายังอยู่กับโซโรเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ skill เมื่อกี้ผมกด skill หนึ่งไปนะครับแต่ว่ามันช้ามากเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันใหม่นะ ก่อนอื่น ลงมาตรงนี้ก่อน เอาติมา skill หนึ่งโอ้โหชาร์จอย่างนั้นแต่โดนครับจุดนี้ โอ้โหเดี๋ยวอ้าวเจอ เจอช็อตสายฟ้าจากลูฟี่ใช่ไหมอือหือลิกะกูตุย มัวแต่เล่นกับเอาตินะครับอือหือ มาขอจริงจังกับ ลูฟี่เอ็กเฮดหน่อยนะครับอืม ตัวนี้เอามาเสริมนะไม่ได้เอามารีวิว อ่ะต่อยรัวๆไปหนึ่งทีอื้อหือหนึ่งบทเพลงมันปิวไปนู่นเดี๋ยวไปไหนแล้ว ลงไปตรงนู้น มาเพื่อนกันธงได้ไหมจังหวะนี้ฟาดเอ้าโอ้โหเหมือนจะเกิดการแบบว่าตีไม่โดนกันเกิดขึ้น ผมขอบินมาดึงธงตรงนี้ก่อนละกัน อ่ะ แล้วก็จะมีธงด้านซ้ายนะครับตรงนี้ ยังไงดี ขอดึงไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการแบบว่าเราจะไปเล่นโซโลแบบสบายใจนะฮะ สามต่อสองครับคุณผู้ชมครับ สามารถกด skill บินได้ตรงนี้มันนัวกันอยู่ขอต่อยหน่อยละกันนะเพื่อนปั๊บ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 เรียบร้อยไหมอือหือไม่ตายนะฮะ ที่เหลืออาจจะฝากตัวอื่นมาช่วยสู้หลบมาก่อนอ้าว perfect dodge ไปไหนแล้ววะ อือเดี๋ยวเพื่อนโรเจอร์มันมา ผมตุย กลับไปเล่นโซโลดีกว่านี่ มาครับคุณผู้ชมครับ defender ในตำนานอย่างเรา ตำนานเกินอะตัวเนี้ย อ่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับลุ้นให้เพื่อนอย่างเดียวตรงนี้เราเป็น defender นะตำแหน่งเราเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะเต็มหนึ่ง gauge ถือว่าบรรลุเป้าหมายของ defender นะ ตรงนี้เมย์ขอกด skill หนึ่งหน่อย หนวดขาวเหรออือนะครับหนวดขาว ท่าสองไปอือ มันไม่กระตุกไม่ชะงกชะงักเลยวะ ท่าโซโลขอนัวหน่อยละกันตีธรรมดานี่แหละอ้าวสองต่อสาม ตามชะตากรรม ก็ถือว่าสู้กันได้ดีนะครับกดไลค์ให้ไปสักหน่อย อ่ะสกอร์ก็ประมาณนี้เขาชาร์จเกตเต็มไปสองสามอันเลยใช่ไหมครับอืม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสักตาดีกว่านะ โอเค ตัดเข้าสู่เกมนะคุณผู้ชมครับนี่ ขอดูตัวละครฝั่งมันก่อนนะครับจะรู้ชะตากรรมทันทียัง ยังไม่ได้เล่นเลย มินิกะเหรอ นิกะนี่มันเป็นตัวที่แบบว่ายืนได้แบบสู้ได้แบบยาวนานรุนแรงป้องกันได้อย่างดีนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ติด top tier ในปัจจุบันอยู่นะ อืม โอเครอ loading กันแป๊บหนึ่งนะครับใครมันโหลดช้าวะเนี่ย เพื่อน เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับอีกฝั่งนี่เป็นธาตุสีแดงหมดเลยธาตุสีแดงชนะธาตุสีเขียวนะฮะ เออขอธงแรกมาก่อน ป้องกันธงครับ ตำแหน่ง Defender เล่นตำแหน่งนี้ก็จะนิ่งๆกันนิดนึง ถ้าอีกฝั่งไม่ค่อยบุกมา แล้วหลบจะมาโตมานะครับเมื่อกี้ มันนัวกันอยู่ตรงนู้น นิกะเริ่มเริ่มลุกคืบเข้ามานะครับ เพื่อนยังไหวอยู่เราขอไปข้างบนก่อน โอ้โห โดนอะไรวะ กำลังเดินเลย นิกะแหละ ทีเดียวตุย โอ้โห เล่นลูฟี่ก่อนละกันเพื่อนมา ยังไงจังหวะนี้เข้ามา ขอกินเนื้อก่อน แอบอยู่ตรงมุมแล้วขอต่อยสักหนึ่งสองสามสี่ตุยไปหนึ่ง สวยงาม จังหวะนี้มันต้องได้แล้วไหม skill บินติดนะครับ skill หนึ่งแต่ว่ายังบินลงไม่ได้นะครับ มันยังมีตัวอยู่ในธงนะ skill ที่จะใช้ได้ผลต่อเมื่อธงมันเป็นธงว่างนะครับ ที่เป็นของอีกฝั่งแล้วนะ รอจังหวะแล้วกัน ตอนนั้นก็เติมธงธงนี้ไปก่อนนะ ไม่รีบครับ กดเลย อ้าว กูติดอะไรวะเนี่ย อ่ะ เต็มไปหนึ่งธงนะครับตรงนี้ กลับมาตรงนี้ อ้าว กูลงมาตายเฉย เพื่อน โอ้โห กลับไปเล่นโซโล่ครับ นี่ ธงเรานำนะครับ ตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ขอป้องกันธงให้ได้ หลักๆเลยคืออย่าเพิ่งตายกลางธงไวเกินไปนะครับ อ้าว กูยังไม่ได้เดินออกธงเลย โอ้โห มันไกลขนาดนี้เลยวะ มามา เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรวะเนี่ย อือหือ ก็นั่นแหละครับ skill มันก็ใช้ไม่ค่อยได้ผล เอามารีวิวก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรจริง เป็นซีรีส์ที่อยากทำให้ครบหลายๆตัวนะครับ อืม มากู กูไม่ไหวแล้ว ห้าสิบวินะครับ ตอนนี้ตามอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นลูฟี่อีกสักตาหนึ่งนะ ไม่งั้นแพ้อีกรอบแน่นอนนะครับ เพื่อนก็จะด่าแล้วก็ report เราแน่นอนครับ เป็น defender มันไม่ มันลุกไม่ค่อยได้ไง แล้วตัวละครมันก็ล้าสมัยแล้วด้วย อือตี เอาหินออก โอเค หินลง หินลงปุ๊บรีบดึงก่อนเลยจังหวะนี้ สามสิบวิเหรอ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าดึงได้ skill บินไป โอ้โห สวยงามนะครับ มาตรงธงเปล่าของศัตรูที่ไม่มีการป้องกัน แล้วผมจะต่อเนื่องไปด้านซ้ายนะครับ จังหวะนี้ เดินไปก็ได้วะ เอาบินก็ได้อามา เพื่อนมาเห็นเมื่อกี้มันจะมาตีเรา สามต่อสองนะครับ สิบวิ เล็งดีๆนะฮะ เอาขอต่อยหนึ่งที อื้อหือ สามต่อสองเหมือนเดิม เพื่อนมาช่วยดึงใช่ไหมเมื่อกี้ เกือบไปเหมือนกันนะครับ อืม นั่นแหละฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมารีวิวอะไรแล้วว่าเนี่ย <laughs> นะ แต่อย่างน้อยนะครับ ก็ได้เห็นนะครับ skill ของโซโลที่มันมันช้านะมันช้ามากๆนะครับ ใช้การก็ไม่ค่อยได้แล้วล่ะนะ อืม อ่ะ จบไปอีกหนึ่งซีรีส์ของเลเวลร้อยนะฮะ กับตัวโซโร กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ สมาชิกคนแรกนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ skill ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ อืม ตีธรรมดาก็ช้ามากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ เจอกัน